สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม มาดูรถ Fortuner เตรียมส่งอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ ลูกค้าจากจังหวัดชลบุรีนะครับอันนี้เป็นไฟแนนซ์นะครับผม นี่ ช่วงระหว่างรอใบปล่อยนะครับคุณลูกค้ามาแล้วนะครับมาไหว้ อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็แซมเลยถือโอกาสมา ทำคลิปวิดีโอ เตรียมส่งมอบนะครับ คันนี้เป็น Fortuner ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองจุดสี่ วี ของขับสองนะครับคันนี้นะนี่ก็ เนี่ยสวยๆนะก็เหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็ลูกค้าก็ไหว้อะไรเรียบร้อยแล้วไฟอะไรความสว่างเช็คให้ทั้งหมด นะครับนี่ นี่นะ อ่ะมาดูภายในกันนิดนึง อ่ะก็จะเลี่ยมเลี่ยมเอี่ยมเอี่ยมนะครับเอี่ยมเอี่ยมแบบนี้นะ นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะแต่ว่า เข้าสู่ตามระยะหน้านี่หลักฐานนะครับนะเห็นไหม เข้าครั้งต่อไปก็ระยะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนี่ตามระยะนะครับผม สวยๆนะ เบาะไฟฟ้านะครับสวยๆคันนี้กุญแจหนึ่งชุดนะ อันนี้หนึ่งชุดนะครับแซมก็แจ้งลูกค้าก่อนที่จะจองเรียบร้อยนะครับชัดเจนเนี่ยว่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยมีมาผูก อะไรเรียบร้อยนะครับ มา เอี่ยมเลย นะ นี่ นี่นะ สำหรับ Fortuner นะก็มีเข้ามานะแต่ว่าไม่ได้เยอะเข้ามาต้องใช้คำว่า เข้ามาเรื่อยๆครับเดือนหนึ่งอาจจะสองคันสามคันมันจะไม่ได้เข้ามาเป็นล็อตแบบกระบะเนาะไม่ได้เข้ามาแบบทีหนึ่งล็อตหนึ่งยี่สิบ สามสิบคันนะครับ ประมาณนี้นะ นี่อ่ะ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มาให้ดูฝาท้ายไฟฟ้านะ นี่ อ่าสวยเลย นะแอร์เอออะไรก็รอบๆคันนะครับ เนี่ยดูนะสวยๆนะ เลี่ยมๆนะครับ กดเนี่ยฝาท้ายไฟฟ้ากดเอานะครับ มีไฟตัดหมอกด้านหลังด้วยนะเห็นไหมตัดอันนี้คือตัดหมอกหลังนะ ไม่ใช่ทับทิมนะอันนี้คือตัดหมอกเนี่ย เนี่ยตัดหมอกหลังนะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นตัว change แล้วนะครับ change ก็คือ ได้ ดิสสี่ล้อนะนี่ไม่ใช่หลังดำนะอันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ นี่นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ พวกเอกสารอะไรก็รีเช็คให้หมดนะครับอ่า อันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะ Fortuner สองพันสิบเจ็ด นะครับผมสวยนะ ใครที่มองหารถหมดสัญญาเช่าสวยๆ เนียนๆ แบบนี้นะ ลองโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เชื่อใจแซมออกรถกับแซมเนาะเจอกันทางออนไลน์นะครับ ขอบคุณมากๆเลย รถสวยบอกสวย รถเดิมก็บอกว่าเดิม รถโดนแซมก็บอกว่าโดนนะครับผมโอเค ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับ Fortuner นะ จากชลบุรีขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ